เริ่มไปได้แล้วค่ะ รอบแรกดึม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 ตกรอบสองคันนะจ๊ะโอ้โห โอ้โหชนกันนัวมากโอ้ my god นี่นะสีเหลืองมาทางนี้นะคะนะคะลงลงยากนะคะลงยากโอ้โหสีชมพูอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อหนูเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันค่ะหนูเป็นพิตตี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชาวกินไก่บู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะและวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาดูการแข่งรถจิ๋วนะคะในเมือง Brookhaven อาร์ พี นั่นเองค่ะเย้ เนื่องจากว่าเพิ่งจะมีรถจิ๋วนะคะอัปเดตใหม่มาเมื่อวานของเมื่อวานนั่นเองนะคะเราก็เลยอยากจะมาทำคลิปแข่งรถกันอย่างที่พี่ริต้าบอกในคลิปเมื่อวานนะคะว่าคลิปแข่งรถคือต้องมาแล้วนะคะและวันนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะที่จะมาร่วมนะคะแข่งรถไปกับพี่ริต้านะคะมีน้องคอปเตอร์นะคะน้องหวายน้องหอมมี่น้องก้าวน้องหนูดีน้องชีนะน้องแพรวาน้องโทมัสน้องน้ำหนาวน้องปันฝันน้องมีนน้องพัชชาน้องเอิญน้องพิมพ์น้องไอรินน้องปุยนุ่นน้องมิลลี่แล้วก็น้องเมลนอนน้อยนั่นเองนะคะแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากเข้ามาร่วมอัดคลิปแบบพี่ริต้านะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะที่น้องๆใส่อยู่กันด้วยนะคะน่ารักกันมากสิบสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนฉันได้เลยนะคะและสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์เนี่ยจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อแม่อะไรอะไรริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งซื้อเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราไปเริ่มนะคะดูการแข่งรถจิ๋วในวันนี้เลยดีกว่าค่ะไป โอเคไปสร้างรถได้เลยนะคะโดยรถจิ๋วในวันนี้นะคะพี่ริต้าไม่ได้บังคับนะคะว่าเอ่อน้องๆจะต้องแข่งนะคะเนื่องจากว่าคนมีเยอะมากถ้าใครไม่อยากแข่งก็เกาะเพื่อนไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากแข่งนะคะก็ก็สามารถสร้างรถแข่งได้เลยนะคะแล้วก็พยายามสีให้ไม่เหมือนกันนะคะเปลี่ยนสีนะคะให้ไม่เหมือนกันนะโอเคค่ะแล้วการแข่งขันในครั้งนี้นะคะเรามีรถจิ๋วกันทั้งหมดสิบเอ็ดคันนะคะเป็นสีที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะคะพี่ริต้าพยายามจัดสีให้น้องแบบไม่ซ้ำกันนะคะนี่จะประกอบไปด้วยนะคะสีดำสีแดงสีเทาสีขาวสีส้มสีชมพูสีเขียวสีม่วงสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะคะพยายามจะให้สีไม่ซ้ำกันนะคะโอเคประมาณนี้เรามีทั้งหมดสาม เก้า สิบเอ็ดคันนะคะเพราะฉะนั้นรอบแรกเราจะตกรอบกันสักสองคันนั่นเองนะคะโอเคโอเคสำหรับการแข่งขันรอบแรกนะคะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะรอบแรกไปตามสีเหลืองนะคะปรับความเร็วเท่ากันก็คือห้าห้านั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งเริ่มไปได้แล้วค่ะรอบแรกดึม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 ตกรอบสองคันนะจ๊ะโอ้โห โอ้โหชนกันนัวมากโอ้ my god นี่นะสีเหลืองมาทางนี้นะคะใครอย่าไปสีผิดนะคะนี่นี่นี่เนี่ยโอ้โหเฮ้ยทำไมความเร็วห้าห้าถึงแรงขนาดนี้อ่ะอ๋อพี่ลิต้าจำได้แล้วรถคันนี้มันควบคุมยากนะคะอุ้ยพี่ลิต้าตามน้องไม่ทันเลยนะคะตอนนี้ตามน้องไม่ทันจริงๆตอนนี้ใครนำอยู่หรือว่าเอ๊ะใครนำอยู่น่าจะตรงนี้แหละที่ที่ที่มีอยู่โอ้ร้ายแรงมากโอ้ my god เอ๊ะน้องไปไหนกันเนี่ยอ๋อถูกแล้ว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 เฮ้ยมีคนนำไปแล้วหรือยังนี้พี่ลิต้าตามไม่ทันนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนไปก่อนหรือยังอะไม่รู้เลยนะคะแต่ไม่เห็นนี่เท่าที่ดูก็ไม่เห็นนะคะก็ยังไม่เห็นแปลว่าแปลว่าที่แรกก็คืออยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีชมพูโอ้โหดูเดือดมากโอ้ my god เฮ้ยพอปรับความเร็วห้าห้าแบบนี้แล้วแบบดูเดือดมากมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่นะคะพี่ริต้าเข้าใจนะคะเรื่องออกจากเส้นเนี่ยเพราะว่าควบคุมกันไม่ค่อยอยู่นะคะ control ไม่ค่อยได้ตอนนี้นะคะสีเขียวนำที่หนึ่งอยู่นะคะสีเขียวนำที่หนึ่งอยู่นะโอ้ถ้าถ้าพี่ริต้าไม่ได้ดูผิดพลาดนะก็คือสีเขียวนำที่หนึ่งอยู่โอเคตามด้วยสีม่วงนะคะสีชมพูสีแดงค่ะดูเดือดมากดูเดือดมากดูเดือดมากโอ้เรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นสองที่สุดท้ายนะคะรู้สึกว่าสีเหลืองจะไกลนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสู้ๆนะคะสีเหลืองไปไปไปขึ้นโอ้สีเขียวมีติดแล้วนะคะตอนนี้สีเขียวมาติดตรงนี้นิดหน่อยนะคะควบคุมยากจริงๆนะคะคันนี้คือพี่ริต้าจะบอกว่ามันไม่มีความแน่นอนเลยถึงสีเขียวตอนนี้จะนำแต่ไม่ใช่ว่าสีเขียวจะจะชนะได้เพราะเห็นไหมสีน้ำเงินแซงไปแล้วนะคะเนื่องจากมันควบคุมยากมากจริงๆนะคะรถแบบเร็วแรงทะลุนรกมากๆเลยนะคะอ่ะเอาทีนี้ยังยังยังมากันไม่ได้นะคะสีน้ำเงินมาแล้วนะคะสีเขียวตอนนี้คือหายไปจากกองมรดกแล้วนะคะนี่สีน้ำเงินไปแล้วนะคะฟึบนะคะฟึบโอเค ยังคงไม่มีไม่มีใครมั่วไปอยู่เส้นชัยก่อนเนาะโอเคพี่ริต้านะคะจะต้องจับตาดูให้ดีนะคะก่อนที่น้องๆจะโกงกันลงมากันให้ได้นะคะตอนนี้ยังไม่เห็นคนลงมานะคะลงลงยากนะคะลงยากโอ้โหสีชมพูตอนนี้นะคะกลายเป็นสีชมพูนะคะเหมือนจะนำที่หนึ่งอยู่นะคะใช่ไหมยังไม่มีสีอื่นไปเนาะโอเคต่อสีแดงคดีพลิกนะสีแดงนะว่าบอกแล้วว่าไม่มีความแน่นอนเพราะว่าน้องสามารถไปติดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้ตลอดเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะที่แน่นอนตอนนี้คือสีแดงนะคะนำมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าน่าจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากตามให้ทันนะคะต้องรีบแล้วนะคะการ control ยากจริงๆนะคะสีแดงนะคะนี่อุ้ยสีแดงคนนั้นคือใครอะปันฝันเหรอปันฝันกับใครก็ไม่รู้นะคะไอรีนหรือเปล่าพี่ริต้าอ่านอ่านชื่อไม่ทันนะคะแต่ที่แน่ๆพี่ริต้าว่าตอนนี้สีแดงน่าจะอันดับหนึ่งแล้วแหละถ้าไม่มีใครไปมั่วอยู่ตรงนู้นก่อนนะโอเค สีแดงนะคะมาเป็นที่หนึ่งเอาแล้วสีขาวมามายังไงเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะสีขาวจะมามั่วเข้าเส้นชัยไม่ได้นะคะพี่ริต้าดูอยู่นะคะสีขาวไม่ได้นะคะพี่ริต้าให้ตกรอบนะคะนี่ที่สองนะคะน้องเมลนอนน้อยนั่นเองนะคะตีสีสีขาวคือมายังไงเนี่ยน้องไม่ได้มาจากฝั่งนั้นนะคะพี่ริต้าไม่ให้ถือว่าขี้โกงนะคะโอเคอะเรามาลุ้นกันว่าสองที่สุดท้ายคือจะเป็นที่ที่อะไรกันอ่ะสีเขียวมาแล้วนะคะสีเขียวมาแล้วสี น้ำเงินมาแล้วนะคะสีเขียวสีน้ำเงินมาแล้วอ่ะเหลือสีอะไรอีกเนี่ยยังไม่มาฮะหรือว่าหลุดกันออกไปไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะคะหรือว่าสีเขียวกับสีน้ำเงินจะเป็นสองที่สุดท้ายสีเขียวสีน้ำเงินสีอื่นนะหายไปไหนหมดอ่ะหรือว่าเหลือกันแค่นี้เหรอน้องหายไปกันหมดแล้วอ่ะหายไปไหนกันอ่ะไม่เจอเลยนะคะเฮ้ยยังมีคนมาไม่ถึงไหมเนี่ยสามสี่หกเจ็ดแปด หายไปสามคันโอเคสีดำมาแล้วนะคะตอนนี้สีดำมาแล้วสีดำกับสีฟ้านะคะมาแล้วอ๋อสีดำกับสีฟ้ามาแล้วนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสีดำกับสีฟ้ามาแล้วเหลือเหลือสีไหนอีกไหมอ่ะโอเคน่าแปลว่าน่าจะครบแล้วนะคะโอเคแปลว่าเมื่อกี้นะคะสีดำกับสีน้ำเงินนะคะตกรอบแล้วก็น้องหวายก็ตกรอบไปด้วยนะคะเพราะว่ามามั่วนะคะโอเคนั้นพี่ริต้าให้ตกรอบแค่สีนี่ละกันสีไม่ใช่สีน้ำเงินนี่สีฟ้านะคะสีฟ้าที่มาคนสุดท้ายนะคะเพราะว่าน้องบอกว่าอะไรเหมือนจะมีงับหนูเห็นคนนึงเหมือนเขาจะ เอ เอฟ เค โอเคไม่เป็นไรโอเครอบนี้ตกรอบสองคนนะคะเพราะฉะนั้นน้องหวายกับน้องพิมพ์นะคะตกรอบน้องหวายที่เป็นสีขาวแล้วก็น้องพิมพ์ที่เป็นสีฟ้านั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราเหลือกันอยู่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหลือกันอยู่เจ็ดคันนั่นเองนะคะเจ็ดคันไม่เป็นไรนะปลอบใจน้องก่อนไม่เป็นไรนะเจ็ดคันเจ็ดคันครั้งนี้ตกรอบอีกสองคันละกันโอเคจริงๆเมื่อกี้เรามีตั้งสิบเอ็ดคันนะตอนนี้เหลือเหลือแค่เจ็ดคันแหละตกรอบกันเยอะมากงงมากเลยคือน้องหลุดกันหมดอ่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ รอบนี้ไปตามสีฟ้านะคะตกรอบสองคนเหมือนเดิมโอเคดูเดือดเมามันมากโอเคไปตามสีฟ้านะจ๊ะพี่ริต้าถือว่าบอกแล้วนะจ๊ะสีฟ้านะจ๊ะอย่า เอ เอฟ เค นะจ๊ะเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งเริ่มไปได้ค่ะสีฟ้าค่ะดึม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 เอาสีดำเอาสีดำสีดำ เอ เอฟ เค นะคะน้องน้ำขิง เอ เอฟ เค ส่วนสีส้มนะคะเสียหลักนิดหน่อยสีดำ เอ เอฟ เค หายตัวไปเลยนะคะอ่ะเราไปดูกันว่าใครนำอยู่ตอนนี้ดึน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 ดึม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 ไปเร็วมากโอ้ รถนี่น่าจะสนุกนะพี่ลิต้าว่าเออเดี๋ยวเรามาแข่งรถกันในร้านดีกว่าน่าจะสนุกนะคะดึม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 ตอนนี้ไม่เจอใครแล้วอ่านี่ไงเนี่ยสีชมพูนะคะกับสีแดงนะคะเขากำลังแข่งกันอยู่นี่สีชมพูกับสีแดงกำลังทำเวลาได้ดีนะคะแต่มีสีก่อนหน้านั้นไหมพี่ลิต้าไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามีแบบไปได้ก่อนสีชมพูอีกไหมนะคะหรือว่าสีชมพูนำที่หนึ่งอยู่อันนี้ก็ไม่รู้โทมัสนะคะโทมัสอีกแล้วเหรออืมโทมัสไม่แบ่งเพื่อนชนะเลยนะลูกนะเฮ้ยหรือว่ามีหรือว่าไปถึงเส้นชัยแล้วโอ้โทมัสเสียหลักนะคะตอนนี้โทมัสเสียหลักนะคะสีอันนี้มาตามสีฟ้าเนอะโอเคมาเดี๋ยวพี่ริต้าดูก่อนมีคนถึงเส้นชัยยังยังนะคะส่วนน้ำขิงก็คือ เอ เอฟ เค หายไปแล้วนะคะนี่นี่นี่อ๋อน้ำขิงเอ้าทำไมน้ำขิงไม่แข่งเอาสีแดงนะคะสีแดงขึ้นมาอันดับหนึ่งนะคะสีชมพูอันดับสองโอเค ไอรินอันดับหนึ่งนะคะโทมัสอันดับสองและ ยังลอดลอดใต้สะพานอยู่เลยอ่ะสีเหลืองมาเป็นอันดับสามนะคะโอเคสีเหลืองอันดับสามโอ้ไปชนคนอื่นนะด้วยเสียดายน้ำขิงนะคะเนี่ยรถพี่ริต้าอุตส่าห์สร้างให้น้ำขิงตกรอบไปซะแหละโอเคสีส้มมาเป็นอันดับสี่นะคะสีส้มมาเป็นอันดับสี่เหลือเหลืออันดับหกกับอันดับเจ็ดซึ่งอันดับเจ็ดก็คือน้ำขิงน้ำขิงขอสละสิทธิ์นะคะอ่าต่อไปนะคะสีเขียวมาแล้วนั่นเองสีเขียวมาแล้วอันนี้คือตกรอบอีกแค่คันเดียวนะคะเพราะว่าน้ำขิงเขาสละสิทธิ์สีดำไปแล้วนะคะอ่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะที่ตกรอบคิดว่าหรือเปล่าสามสี่นั่นนะคะสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินมาแล้วเย้สีน้ำเงินน่าจะหมดแล้วไหมสีน้ำเงินน้ำขิงกับก้าวตกรอบงับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือทั้งหมดห้าคันถูกไหมนะเอาแล้วรถสีเขียวนี่คือคืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ของรถรถของรถของพี่ริต้าอันนี้คืออาถรรพ์เนาะใช้ใช้รถของพี่ริต้าแล้วจะตกรอบงงมากโอเคเพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะเหลือห้าคันนะคะเหลือห้าคันนะคะกับสีส้มพี่ริต้าจะให้ตกรอบหนึ่งคันละกันเพราะเรามีกันแค่ห้าคันเนาะเรามีกันอยู่แค่นี้เนาะ <laughs> โอเครอบนี้ตกรอบหนึ่งคันนะคะสีส้มลูกศรสีส้มนะจ๊ะโอเคลูกศรสีส้มนะโอเคเตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อรอบนี้นะคะตกรอบหนึ่งคันเหมือนเดิมถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวไปตามสีส้มนะพี่ริต้าบอกไปแล้วนะเดี๋ยวน้องมาถามอีกสามสองหนึ่งเริ่มไปได้ดึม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 นี่ออกตัวพร้อมๆกันนะคะจะมาติดกันอยู่ตรงชนเนี่ยแหละค่ะนะตรงไปนะอันนี้รอบนี้ตรงไปนะจ๊ะนี่เออน้องน่าจะความเร็วเท่ากันนะดูแบบความเร็วก็ดูสูสีกันอยู่อะนี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหดูเดือดนะคะดูเดือดรอบนี้พี่ลิต้าไม่มีการแบบเออมาจับผิดนะคะว่าใครออกจากเส้นอะไรเพราะว่ามันควบคุมยากจริงๆทุกคนการออกจากเส้นนะเพราะฉะนั้นออกออกไปเถอะพี่ลิต้าไม่ว่านะคะแต่ว่าขอให้มันอยู่ในแบบเส้นทางนะคะของน้องๆละกันนี่ซึ่งตอนนี้นะคะสีเขียวนำอยู่ด้วยนะคะตามด้วยสีแดงนั่นเองตรงนี้อุ้ยตรงนี้มันลงมันต้องเร็วมากๆแน่ๆเลยอะสีเขียวนะคะกับสีแดงโอ้สีส้มสีชมพูโอ้โหดูเดือดนะคะน้องตามตามกันมาเลยนะเรียกว่ารอบนี้ดูเดือดมากๆสีเขียวสีแดงนี่มาธีมคริสต์มาสเลยนะคะเนี่ยเป็นคู่หูคริสต์มาสนะคะนี่นี่นี่ต้องมาลุ้นกันว่าสีเขียวเนี่ยจะสามารถเสียหลักไหมถ้าเกิดสีเขียวเสียหลักนะคะก็โอกาสจะตกเป็นไปอยู่ของสีแดงแน่นอนและนี่อะไรเนี่ยนะอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> งงมากการตกแต่งใดๆนี่นะคะสีเขียวยังคงนำอยู่นะคะสีเขียวคือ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 ใครเนี่ยเหมือนจะเป็นน้องมีนปะถ้าจำไม่ผิดอ้าวสีแดงอ้าวสีแดงนำแล้วนะคะสีเขียวหายไปจากกองมรดกแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่นี่นี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะอ่าสีแดงยังอยู่คิดว่าสีแดงหายอ่าสีแดงยังอยู่นะคะแต่ว่าสีเขียวคือหายไปแล้วนี่ตามด้วยสีส้มอ๋อสีชมพูเขียวเอ่อแดงนะคะตามด้วยสีส้มตามด้วยสีชมพูเอ๊ะอ๋อพี่ริต้าไปทางผิดก็ว่าไม่เจอน้องๆนะคะนี่ตอนนี้นะคะสีแดงนะคะตามด้วยสีส้มนะคะอันดับสองอันดับสามสีเขียวนะคะและอันดับสี่นะคะเป็นสีเหลืองนั่นเองแล้วหายไปไหนนะอ๋ออันดับห้าสีชมพูนะคะเคนี่มาแล้วนะคะนี่พี่ริต้ารออยู่ฝั่งนี้อู้ดูเดือดนะ อุ้ยสีส้มอ้าวสีส้มเสียหลักนิดหน่อยนะคะทำให้โอกาสนะคะตกมาเป็นสีเขียวแดงเหมือนเดิมนะคะคู่หูคริสต์มาสของเรานะคะตอนนี้นะคะใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะข้างหน้าเดี๋ยวพี่ริต้าไปเตรียมรอนะคะน้ำหนาวนะคะเป็นกรรมการนะคะมาดูเส้นตรงน่าจะไม่มีปัญหาการเสียหลักแล้วแหละเพราะฉะนั้นเรามาเทียบกันตรงเส้นชัยเลยดีกว่าว่าใครเข้าก่อนเข้าหลังนะคะคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะได้แก่สีแดงที่สองสีเขียวนะคะที่สามสีส้มนั่นเองนะคะที่สี่กับที่ห้านะคะกำลังมาสูสีกันอยู่นะคะระหว่างเหลืองกับชมพูนะคะเรามาดูกันเจ็บเจ็บเจ็บอ้าสีชมพูโอ้ ไม่น่าเชื่อนะคะโทมัสนะคะตกรอบแล้วนะคะโอเครอบนี้เรามีกันห้าคันเนาะตกรอบหนึ่งคันก็จะเหลือสี่คันโอเคโทมัสตกรอบค่ะนี่โทมัสจะต้องสละตำแหน่งนะคะให้คนอื่นบ้างนะคะฮะจริงๆตอนแรกโทมัสนำอยู่แต่ว่าน่าจะโดนชนนะคะจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อหนูเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันค่ะหนูเป็นพิตตี้นะคะพิตตี้ที่เขาเต้นเนี่ยตึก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  <laughs> พิตตี้ที่เกาหลีอ่ะ leader ใช่ ตึกตึกตึกอ๋อมาเต้นอย่างนี้นี่เองนะคะ งงมากเลยสามคนนี้คืออะไรเนี่ยโอเคตกรอบตอนนี้นะคะเราเหลือกันสี่คันนะมีรถพี่ลิต้าลงเหลืออยู่ไหมพี่ลิต้าสร้างรถให้น้องตั้งหลายคันนะคะซูซู อ่านี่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 สีเหลืองนะคะยังมียังมีรถพี่ลิต้าอยู่หนึ่งคันนะคะแล้วก็น่าจะของปุยด้วยปะไม่แน่ใจของปุยนี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะอาจจะไม่ใช่โอเคเราเหลือกันอยู่สี่คันนะคะรอบนี้ รอบนี้ไปสีน้ำเงินนะคะเอาจริงปะพี่ลิต้าเห็นลูกศรสีชมพูด้วยแต่พี่ลิต้างงว่าลูกศรสีชมพูคืออะไรเพราะว่าในนี้มันไม่มีในนี้มันมีแค่หกสีแต่เมื่อกี้ที่เราวิ่งวิ่งมามันมีลูกศรสีชมพูด้วยทำเอาพี่ลิต้างงเป็นไก่ตาแตกเลยรอบนี้นะคะไปตามลูกศรสีน้ำเงินนะคะโอเคตกรอบหนึ่งคันนะคะตกรอบหนึ่งคันนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะสาม สอง หนึ่งเริ่มไปได้ค่ะดุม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 นี่ออกตัวพร้อมๆกันเลยและนี่อะไรเนี่ยปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ อ่าเรามาดูกันสีน้ำเงินตรงไปเหมือนเดิมนะคะเป็นเส้นทางเดียวกันกับสีส้มครั้งที่แล้วนะคะเรามาดูกันว่าคู่หูเขียวแดงนะคะเขาจะรักษานะคะตำแหน่งที่หนึ่งที่สองกันได้ได้ไหมเพราะเขาเป็นที่หนึ่งที่สองมาตลอดเลยนะคะอ่าเรามาดูกันนี่สีน้ำเงินตอนนี้นะคะคนที่นำอยู่นะคะคือสีเหลืองนั่นเองด้วยอนุภาคของรถของริต้าคิทแคทนั่นเองนะคะทำให้สีเหลืองนำไม่เกี่ยวอะไรเลยค่ะพี่ริต้าพี่ริต้า discredit ตัวเองนะคะเนี่ยอ้าวเอาสีเหลืองอ้าวสีเหลืองตกโอ้โหตกหลุมรักรอบที่ร้านไปแล้วนะคะทำให้สีแดงกับสีเขียวนะคะตอนนี้นำมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอีกแล้วนะคะคู่หูเขียวแดงคริสต์มาสอีกแล้วนะคะ โอเค รอบนี้นะคะ มีคนตกรอบแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทรงตัวกันให้ดีนะคะ อ้าว ตอนนี้ค้างนะคะ ค้างยังไง อ้าว ยังไง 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 อ่า เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ ตอนนี้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ยังกลับมาได้อยู่นะคะ ตอนนี้ที่ที่หนึ่งนะคะ เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะคะ สีแดงนะคะ นี่ ที่หนึ่งยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ ตอนนี้ที่สองที่สามที่สี่คือหายไปแล้วนะคะ จากกองมรดกนะคะ น้องมีการใช้เทคนิคการลง พี่ริต้าเห็นว่ารถรถรถจิ๋วอันเนี้ยจะมีปัญหาตอนขึ้นกับตอนลง ตอนขึ้นกับตอนลงนะคะ น้องเซทุกทีเลยนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ตอนนี้พี่ริต้ายังไม่เจอที่อื่นเลยนะคะ เจอแต่เนี่ยค่ะที่หนึ่งที่สองสามสี่คือหายไปแล้วนะคะ หายไปแล้ว สงสัยอาจจะไปติดตรงไหนอยู่นะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ มาเจอกันตรงเส้นชัยจ้าเอ๋เลยนะคะ ไม่ได้นะคะ รักไก่นะคะ พวกรักไก่ ไม่เจอเลยจริงๆนะ โอ้โอ้สีอะไรอ่ะ อ๋อ สีส้ม สีเหลือง อ้าว ตอนนี้นะคะ คดีพลิกสีเขียวนะคะ หายไปจากกองมรดกแล้วนะคะ โอ้ my god คดีพลิกเอ่ยพลิกเอ่ยพลิกใจนะคะ มา มาให้ตรงนะคะ มาให้ตรงนะคะ นี่หูมา มา ที่หนึ่งนะคะ ได้แก่สีแดงนั่นเองนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมไอรินนะคะ โอ้โห ไม่รู้ฝึกฝนมานานไหมนะคะ ฝึกฝนมายามแปดปีนั่นเองค่ะอ่าสีส้มนะคะ มาเป็นอันดับสองและสีเหลืองมาเป็นอันดับสามนั่นเอง ส่วนสีเขียวพี่ริต้าไม่เห็นเลยนะคะ สีเขียวหายไปเลย สีเขียวคือน้องมีนปะซึ่งน้องมีนอ่ะคือสถิติแปดร้อยล้านสมัยนะคะ แต่ว่าหายไปแล้ว เขาเป็นแชมป์นะคะ แชมป์แปดร้อยสมัย สีเขียวหายไปแล้วอ่ะ หายไปไหนหรือน้องหลุดเหรอ ไม่หลุดนี่ สีเขียวหายลูก ตอนนี้นะคะ นี่เสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ส่งเข้าประกวด ส่งนี่นะคะ น้องอะไรนะ น้องเมลนอนน้อยนะคะ เข้าประกวดนะคะ เป็นตัวแทนสีเหลืองในรถพี่ริต้า รู้สึกว่ารถจะสร้างได้สามคันนะคะ สามหรือสี่คันก็ไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ย เสื้อผ้านักกีฬา โห จริงจังมาก คืออะไรเนี่ยคนแพ้นะคะ สู้ๆอีกแล้วนะคะตึ๊ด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 ซ้อมเป็นลีดเหรอ ซ้อมเป็นลีดนะคะ อันนี้อะไรอ่ะเสบียงสบงเสบียงสเบิงสเบยใจพัชชาค่ะ <laughs> ว่างไม่มีอะไรทำโอเค สีเขียวหายไปไหน แพรวาบอกพอเถอะขับรถเล่น <laughs> ก็คือตอนนี้สีเขียวตกรอบแล้ว แต่ว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ขับมาขับมาตรงเส้นชัยเถอะลูก มาเร็วๆเอาเป็นว่าน้องมินตกรอบนะ โอเค ต่อไปนะคะ ไปตามทางสีเขียวนะคะ ไหนนั่นไงสีเขียว ไม่เห็นเห็นเลยค่ะ อ๋อ สีเขียวมาแล้วนะคะ มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> เพิ่งเพิ่งจะมานะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือสีแดง สีเหลือง และสีส้มนั่นเอง โอ้ ไปแบบตามเฉดสีรุ้งเลยเนี่ย โอเค รอบนี้ไปตามลูกศรสีเขียวนะคะ โอเค รอบนี้ไปตามลูกศรสีเขียวนะ เออน้องมีนคะ เชิญทุบรถทิ้งได้เลยนะคะ ตกรอบแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ my god อีโยเลเนอร์นี่สบายจูเบบี้มาถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะ ไปตามลูกศรสีเขียวนะคะ เตรียมตัวเสื้อลิต้าคิทแคทส่งเข้าประกวดสามพี่ลิต้าว่าสีแดงอาจจะต้องที่หนึ่ง สีส้มที่สอง สีเหลืองที่สามพี่ลิต้าเดาก่อนสองเริ่มไปได้ค่ะดุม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 อื้อ มีการชนกันนิดหน่อยตั้งแต่แรกเลยนะคะสีเขียวมาตามทางนี้นะจ๊ะหนูนี่ตอนนี้นะคะคดีพลิกนะคะสีส้มนำอยู่นะคะอ้าวสีเหลืองนำอยู่นะคะเอ๊ะเออถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้วไปตามลูกศรสีเขียวอ่าติดนะคะสีส้มติดอ่าทำให้เสียจังหวะนะคะอ่าสีแดงกลับมาได้แล้วนะคะเกือบหลับแต่กลับมาได้อ่ะสีเขียวไปเลยจ้ะเอ้ยสีแดงสีแดงไปตามสีเขียวโอเคตอนนี้สีแดงยังคงรักษาระดับที่หนึ่งไว้ได้อยู่นะคะตามด้วยสีส้มนะโอ้โหลอยมาเลยนะคะแล้วสีเหลืองนะคะอันดับที่โหลนะคะแต่ว่าหายไปแล้วนั่นเองซึ่งรอบนี้นะคะตกรอบหนึ่งคันเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่เราจะได้มีรอบชิงกันเนาะแต่ดูก็รู้แล้วว่าใครตัวตึงดูก็รู้แล้วนะคะเนี่ยว่าว่าใครจะเป็นแชมป์นะคะของคลิปนี้โอ้ my god นะสีเหลืองนะคะกำลังตามอยู่นะคะได้แต่ภาวนานะคะให้สีแดงหรือสีส้มเนี่ยเขาติดติด something ติดอะไรก็ได้นะคะหรือว่าหลุดออกไปเลยก็ได้หลุดออกก็จะเป็นการสละสิทธิ์ไปเลยนะคะโอเค ตึ๊ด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 นี่รู้สึกว่าสีเขียวไม่น่าจะไกลมากไหมหรือว่าไกลอ้อมโลกไหมเนี่ยตอนนี้สีแดงสีส้มสีเหลืองก็ยังนำอยู่เอางี้สีสีสีเหลืองนะถ้าอยากชนะเอาแค่ นำสีส้มให้ได้พอไม่ต้องนำสีแดงก็ได้นำสีส้มให้ได้นะคะแล้วหนูจะได้เข้ารอบไปเพราะว่าครั้งนี้ตกรอบหนึ่งคันนะคะโอ้ไม่ทันแล้วนะคะเพราะตอนนี้เรามาถึงเส้นชัยกันแล้วแล้วเรามาดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองและที่สามนั่นเองได้แก่ที่หนึ่งได้แก่สีแดงที่สองได้แก่สีส้มและที่สามได้แก่สีเหลืองนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสีเหลืองตกรอบค่ะสีเหลืองตกรอบค่ะ ของใครเนี่ยเอาออกไปด้วย มาสร้างรถนะคะเกะกะนะคะโอเคต่อไปนะคะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะศึกระหว่างสีแดงกับสีส้มก็คือน้องไอรินกับน้องปุยนุ่นนั่นเองนะคะเด็กเก่าและเด็กใหม่นะคะ แพ้แน่นอนไอรินได้แน่นอนอย่าเพิ่งสิ้นหวังกับชีวิตนะคะโอเค รอบนี้ไปตามลูกศรสีแดงนะคะอ้าวรถหนูหายรู้สึกว่าไอรินจะหลุดไปแล้วอะทุกคนทำไงดีเดี๋ยวไอรินจะมาหลุดตอนนี้ไม่ได้นะเขากำลังชิงชนะเลิศกันอยู่อะโอเคตอนนี้นะคะปรากฏว่าไอรีนนะคะได้หลุดออกไปยังไม่ทันได้แข่งเลยนะคะรอบชิงชนะเลิศทำให้ปันฝันนะคะจะต้องมาแบกรถคันนี้แทนนะคะซึ่งปันฝันยังไม่เคยแข่งมาก่อนเลยนะรอบก่อนๆเนี่ยไอรีนนะคะเป็นคนแข่งมาโดยตลอดแต่รอบนี้นะคะในเมื่อคู่ของ ปันฝันออกไปนะคะปันฝันก็เลยจะต้องมาแข่งแทนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นปุยนุ่นมีสิทธิ์ชนะเลยลูกกำลังใจพร้อมแล้วมั้งโอเคทุกคนสู้ๆนะคะนี่กำลังใจเต็มเปี่ยมนะคะสำหรับสองคนนี้ปันฝันเป็นศึกระหว่างเด็กน้อยกับเด็กน้อยนะคะ <laughs> โอเคเรียกว่าเป็นมือสมัครเล่นกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะเรียกว่าครั้งนี้ยังไม่มีใครเคยได้แชมป์เลยนะคะระหว่างปันฝันกับปุยนุ่นเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์นะคะเรียกว่าเป็นแชมป์วัยละอ่อนนะคะแห่งการขับรถนั่นเองนะคะมาถ้าพร้อมแล้วโอเคลูกศรสีแดงนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวศึกศึกครั้งนี้ช่างดุเดือดนัก สามอ๋อหนึ่งเริ่มไปได้ค่ะออกเลยดึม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 เอาสีแดงออกช้านิดนึงนะคะอ่ะไปตามสีแดงนะไม่แน่นะคะจริงๆสิถึงจะออกช้าแต่แต่ถ้าเกิดเรามีความมั่นคงอ่ะเราก็จะชนะได้นะคะเพราะมันจะมีแบบว่าจังหวะการเอ่อประคับประคองทรงตัวไม่ได้นะคะเอ้าหนูนี่แหละค่ะทรงตัวไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งแรกของปันฝันนะคะทำได้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะคะถือว่าเป็นตัวแทนนะคะแทนพี่ไอรีนนะคะพี่ไอรีนเขาหลุดนะคะกระทันหันไม่เป็นไรน้ำเด้อจากที่ตอนแรกนะคะปุยนุ่นนะคะตัดพ้อแบบสิ้นหวังมากว่าแพ้แน่นอนนะคะแต่ว่าพอพี่ไอรีนหลุดนะคะมีความหวังขึ้นมาเลยโอ้ my god นี่นะคะศึกวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะอุ้ยอุ้ยชิวเฉียดกันว่าโอ้ my god ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจังหวะนี้นะคะปันฝันนะคะจะนำขึ้นมาได้แล้วนะคะแต่ว่าอย่าไปเสียหลักข้างหน้าก็พอนะคะไม่น่าเชื่อนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอยู่ดีๆปันรถปันฝันก็เร็วขึ้นมาเฉยเลยนะคะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god รู้สึกว่าสีแดงมันจะไม่ค่อยเฮ้ยสีแดงไม่นานทุกคนถ้าหนูยังสามารถรักษาระดับไปได้หนูก็จะชนะได้นะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียการทรงตัวนะคะตอนนี้ใกล้แล้วนะคะใกล้เส้นชัยน้ำเด้อแล้วนะใกล้เส้นชัยน้ำเด้อโอ้ my god ศึกวัยรุ่นฟันน้ำนมไม่น่าเชื่อนะคะว่าตอนนี้นะคะปันฝันจะพลิกกลับมาชนะได้แล้วค่ะโอ้ my god โอ้ my god ปันฝันชนะถูกปะปันฝันที่หนึ่งโอ้ my god พีคมากพีคมากจากที่ตอนแรกนะคะออกช้าตอนแรกนะคะทั้งออกช้านะคะทั้งติดนู่นนี่นั่นไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถพลิกกลับมาได้นะคะโอ้โหไม่เป็นไรนะคะปันฝันเก่งมากลูกโอ้โห We are the champion การจุดพลุนะคะสรุปนะคะน้องปันฝันนะคะตัวแทนจากสีแดงนะคะที่ชนะที่หนึ่งมาตลอดนะคะก็ปันฝันสามารถทำรักษาสถิตินะคะของพี่ไอรีนไปได้นั่นเองนะคะทำให้สีแดงฮะเป็นสีที่ชนะนะคะในวันนี้ในคลิปนี้นั่นเองนะคะก็คือคู่ปันฝันกับไอรีนนั่นเองเก่งมากต่อสู้กันมาแบบไม่ธรรมดาเลยต่อสู้กันมาแบบอย่างยากลำบากนะคะระหว่างปันฝันกับไอรีนนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งรถจิ๋วในวันนี้นะคะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะริต้า underscore คิทแคทแล้วก็ TikTok ริต้า underscore คิทแคทนั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะก็ใครไม่มี ไอ จี ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะคะช่วยกันกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น คนแล้วพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะทาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะมีสิบสีแล้วนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะเจ็ด Robux ทำวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะและสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้เราบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายสนุกมาก